สไนตาย สไนตาย
เย้ย
อะไรเพื่อน
แม่งมันอ้อมมายิงผมอะแล้วถ้าไอ้ โอ้โห
ตาย
ลงไปครับ
หรือว่ามันเก็บของดีวะของมันเยอะนะ
โอ้ไอ้เหี้ย แอบโคตรเนียนเลย
เขาบวกกันแต่ผมยืนเก็บของไม่สนใจใครอะ
เท่ เท่เป็นไงเท่สุดแล้ว
โอ้พี่นุ้
ทำไมอะ
ไม่ใช่
ไกลไปอ่ะไม่ตายหรอกนะ
ตายตายตาย
มันวิ่งล้อมันวิ่งล้อมาไอ้แจ๊ระวัง
ตายตาย
กูดักอยู่กูดักอยู่
ตาย
ได้
บ้านสังกะสีมี ตายในน้ำตาย
ใครมีน้ำบ้างไหม
บ้านสังกะสีตาย
มันต้องใช้น้ำมี
ตายในน้ำตาย
ผมแตก
ผมแตก
ตาย
ตายระวังบ้านหลัง
สไนเปอร์ตายแล้ว
มันจะมาทั้งสองอ่ะเสียงมาทั้งสองอ่ะ
ว่ายน้ำตาย
บ้านหลังมีตัวหนึ่งไป
บ้านไหน
เออสังกะสี
มาได้ไงวะโอ้
บ้านสังกะสีเยอะ
มันได้สี่ตัวนึงได้สี่ตัวนึง
บ้าน
สองอ่ะ
บ้านมันมีประมาณ3ตัว
ตายตายไม่ตาย
ประมาณ5ตัวบ้านสังกะสี
ช่วยได้สี่ก่อนดิ
มันถมมามันตาย
กูดักของนี้อยู่กูดักของนี้อยู่มาแล้ว
ใครทำไม่ใส่วะมึงฟังหน่อยดิ
อะไรพี่ผมเอาไปยิงไม่ได้
มิกมิกมิก
ได้สีตาย
ตายในพุ่มอ่ะ
เฮ้ย
ตายด้านหลังตายอีกตัว
มองหลังมองหลังกายที่ตรงนี้กลัว
ได้สีกับอูริมน้ำเข้านะ
แต่เรา เรารีบน้ำนะ
ไอ้สัตว์อยู่ไม่ได้
อู่มีตัวหนึ่ง
มันเริ่มบีบแล้วละ
เราเริ่มน้อยแล้วด้วยตอนเนี้ย
ไอ้ที่ท็อฟฟี่ตายยัง
ไอ้บ้านสีตายแล้วแต่ว่าอูริมน้ำผมโดนยิง
นี่นะเอ็กแดงสี่มีไหม
มีอีกนี่
น่าจะมี
ตั้งแต่อูริมน้ำวิ่งเข้าไปอ่ะ
ใครอยู่แถวนั้นคือ
อูริมน้ำมีกี่คนนะ
กูดักอยู่ทางเนี้ย
ก็จะมาข้างหน้ามีใครพี่ที่บอลข้างหน้า
โอ้มาแย่
ตามมา
ไม่มาแล้วแดงสี่แดงสี่ตาย
บิ๊กโดนหลังมังเกอร์
ไปไป
สวย
ฮะ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เฮ้ยกูดูสองฝั่งว่ะเฮียช่วยด้วย
บอลขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไอ้ริมน้ำตัวหนึ่งเซ็ก
ตายแล้วโฟมาแล้วมาแล้ว
มาพี่ข้างหลัง
ไม่เห็นที่จะพี่จะพรเลย
ใครโดน
โอ้กูโดนกูโดนกูโดนแต่ได้ยาว
ไอ้โบ๊ทยิงกูมาจังเลยสังกะสีมาแล้วกายเริ่มขยับตัวมึงก็ตายแล้ว
ตายหนึ่ง
ไอ้มึงไปผีแล้วที่มันได้เล่นยากมึงไปผีได้ไหมเลยตายเลยสวยอีกตัวหน้าชิ้นกำแพงอยู่มันข้ามมันวิ่ง
อ้าวส่งมันมาไปเลย
เฮ้ยแดงสี่อ่ะศพแดงสี่ชุดสวัสดิ์อ่ะไปเก็บเลย
เช็คสองบอกมันเก็บไป
สโคปกูแตกว่ะ
เก็บดิอะไรหายเก็บ
เอาสะโพกกูได้
ไหน
กูไม่ค่อยใช้หรอกสะโพก
คุณต่อนะโยนเลยโยนบนนั่นแหละเดี๋ยวขึ้นเอา
โหสะโพกกู
ปืนนะเฟิร์สนี่เฟิร์สติ๊ก
กูให้กูดอกเดียวรู้เรื่องเลยเนี่ย 0.6 เลย
ใช่
เลี้ยงหายไปเลย10 วัน
แต่ยังใครได้เยอะก็แบ่งเพื่อนก็ได้
แดงสี่อ่ะกูบอกแล้วไปดูชุดสวัสดิ์นั่นน่ะเต็มเลยของอ่ะ
เฮ้ยบังเกอร์ใครหายวะผมเก็บเลย
มันก็อะไร
บังเกอร์ไม้ของเฟิร์สเตีย
<laughs>
เดี๋ยว
อะไรนะ
บอกขอกระบาดไอ้สัตว์
อะไรมึงพิมพ์คุยอะไรวะ
อะไร
ไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้
ไม่เกี่ยวครับ
ไอ้ผมไม่มีเด็ก
ระวังสังกะสีมี
ไอ้ที่มันตกมันไม่มีเด็กหรอวะเก็บที่ใช้ไป
เด็ก
อ๋อไอ้เหี้ยหน้าจอพับ
เออเห็นแล้วมันอย่างเดียวกูบอกให้ ดักเรืออยู่ตอนนี้เรา
ชา10 คิวอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้เหรอวะ
กูจะพาย้ายเข้าแล้วนะ
เต็มเลยเนี่ยรั้วเนี่ยรั้วถังสีเนี่ยระหว่างฉันเนี่ยมือผม ให้เพื่อนมายิงหลังอ่ะ
เอ้ยเลื่อน
สองใครวิ่งอยู่สองชั้นน้ำเจอแน่ เบอร์มีเบอร์บนทางริมน้ำด้วยเฮีย
กูเห็นใครกูวิ่งเปล่ามา
อ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงรั้วเลยตรงกำแพงอ่ะ ทีเทสแคนทีเทส
ตรงไหน
ใครเดินล้อมาได้
เฮ้ยใครก็ได้ดูหลังตรงบ้านสีหน่อยดิ
ยิงหน่อยดิยิงหน่อยยิงหน่อย
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงได้ก็ยิง
แอบไว้แอบไว้เห็นไว้แอบเห็นไว้
แอบไว้แอบไว้
แอบไว้
บ้านสีคนนึงจะโผล่
เดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วย
ไม่มีอะไร
อะไรนะฟุก
เออเฟิร์สดูข้างหลังนะดูข้างหลังพี่ไว้เฟิร์สดูข้างหลังไว้
ที่มี
ตายไหมพุ่มตาย
นี่สิแม่กับผมจะแอนตี้สี่อันเนี่ย
ระวังนะมีอีกนะซ้ายไอ้ตรงสังกะสีซ้าย
เพื่อนวิ่งกดมุมไว้กดมุม
ฟุกมึงอ่ะใจเย็น
ตาย
สวยตายตายไปไป